แบบฝึกหัด PHP นะครับ ซีรีส์นี้จะรวมแบบฝึกหัดทั้งหมดนะครับของ PHP พร้อมกับวิธีการเขียนโค้ดนะครับ เพื่อให้ได้แบบฝึกหัดเหล่านั้นนะครับ เราจะไปเรียนรู้นะครับจากแบบฝึกหัดกันว่าเราสามารถเขียนแบบฝึกหัดนะครับต่างๆนี้ได้อย่างไรนะครับ โค้ดมีแบบไหนก็ไปเขียนตามกันเลยนะครับ เปิดหน้าจอแล้วก็เปิดตัวโค้ดพร้อมกับเขียนตามผมไปได้เลยนะครับ ซึ่งไอ้โค้ดแบบฝึกหัดเนี้ยนะครับอาจจะถูกนำไปใช้ประยุกต์นะครับในโปรแกรมโปรเจกต์ของท่านผู้ชมก็ได้นะแล้วแต่ว่าจะเอาไปประยุกต์ไปปรับใช้อย่างไรนะครับแบบฝึกหัดในวันนี้นะครับเป็นตารางสูตรคูณนะครับแบบฝึกหัดแรกตารางสูตรคูณที่จริงต้องเป็นเกรดใช่ไหมเกรดเดี๋ยวไว้ทีหลังสูตรคูณก่อน เนื่องจากว่าตอนที่คิดโปรเจกต์ที่จะทำ list แบบฝึกหัดมาเนี่ยนะครับผมอยู่ในช่วงที่กำลังอัดนะครับอัดวิดีโอคอร์สในส่วนของการเขียน PHP ภาษา PHP เบื้องต้นนะครับซึ่งอยู่ใน episode ของการเขียน for loop นะครับเพราะนั้นเขียน for loop แล้วก็มีการเขียนสูตรคูณ เพราะนั้นก็เลยเอาเนี่ยมาเป็นแบบฝึกหัดเลยนะครับในซีรีส์นี้มาเปิดเลยนะครับโดยใช้ตัวสูตรคูณเนี่ยแหละนะครับโดยมีโดยผมเนี่ยจะมีจำนวนสูตรคูณที่ที่ให้คุณสามารถกรอกลงไปได้นะครับ อย่างเช่นแม่ยี่สิบนะครับต้องการทั้งหมดยี่สิบแม่นะครับในแต่ละแม่เนี่ยนะครับผมมีการกำหนดหลังบ้านไว้คือมีแค่สิบสองก็คือสองคูณสิบสอง ยี่สิบสี่แค่นั้นแหละนะครับอะลองดูนะครับสมมุตินะผมจะให้มันทั้งหมดมียี่สิบแม่นะครับยี่สิบแม่ยี่สิบแม่สูตรคูณนี่นะครับนี่คือยี่สิบแม่สูตรคูณนะครับคอลัมน์ด้านบนนะครับเป็นจำนวนแม่ที่เรากำหนดไว้นะครับจำนวนสูตรคูณคอลัมน์ด้านอ่าอ่าโลนะครับโลด้านซ้ายลงมานะครับเป็นจำนวนคูณนะครับเอายี่สิบไปคูณสิบสองเท่ากับสองร้อยสี่สิบอย่างเงี้ยนะครับสูตรคูณเป็นยังไงนี่ดูนะถ้าให้ให้นึกภาพตอนเราหัดท่องสูตรคูณใหม่หนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่ง สองคูณสอง สองคูณสองเท่ากับสี่ สามคูณสองเท่ากับหกนี่นะครับนี่มันคูณกันอย่างนี้สี่คูณสามเท่ากับสิบสอง สี่คูณสี่เท่ากับสิบหกอย่างเงี้ยสิบคูณหกเท่ากับหกสิบอ่าไม่งงนะเวลาเราหัดท่องสูตรคูณเนี่ยมันจะเป็นตารางในลักษณะคล้ายๆตารางแบบเนี้ยนะครับแล้วก็คูณไขว้กันสิบเอ็ดคูณหกเท่ากับหกสิบหกนะนี่คือการเขียนสูตรคูณนะครับโดยผมใช้ for loop นะครับให้เป็นประโยชน์แล้วก็โค้ดไม่ได้ยากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปหัดเขียนโค้ดกัน เนาะ หัดเขียนตั้งแต่แรกเลยนะครับ เอาเปิดโค้ดมา อันดับแรกนะครับ ต้องมี ฟอร์มนะ ฟอร์มก่อนเพื่อรับ รับข้อมูลผ่าน Input นะครับ ผ่านหน้าจอมานะครับ เพราะนั้น ผมใช้ Action ให้มันอยู่หน้าหน้าเดียว หน้านี้แหละนะครับ ไม่ต้องไปไปหน้าอื่น แล้วก็ Method ส่งเป็นโพสต์ละกันนะครับ โพสต์เอาละผมใส่ label แล้วกันนะครับ label นะครับ เป็นหัวข้อจำนวนสูตรคูณ เขียนไว้พร้อมกันเลยนะครับ ใครไม่ทันใจก็กรอไปช่วงสุดท้าย ผม enter หน่อยนะครับ enter มาลงมา input นะครับ ใส่ input ไป type เป็นเก็บเป็น text แล้วกันนะครับ name นะครับ ผมส่งผมใส่ไปใน ตั้งชื่อ name คือ number แล้วกันนะครับ แล้วก็ value เอาเอาไว้เฉยๆขอ enter สองทีนะครับ แล้วก็ต่อมาผมจบ input ด้วยนะครับ submit อ่า submit นะนะครับ name ไม่ต้องนะครับ value ให้ให้แสดง อาจจะไม่ต้องแสดงคำว่า submit อาจจะแสดงคำว่าคำนวณละกันนะครับ จบ for นะครับใส่หัวข้อหน่อยนะครับ เอช หนึ่ง ละกัน ว่าแบบฝึกหัดเขียนตารางสูตรคูณนะครับกำหนด style sheet ให้มันหน่อยนะครับ เอาเป็น font size นะครับ ประมาณ ยี่สิบสี่ แล้วกัน พี เอ็กซ์ หรือจะกำหนด color ด้วยก็ได้นะสมมตินะ color red นะครับ เป็นสีแดง เอาละลองลองแสดง เดี๋ยวผมแสดงหน้าจอให้ดู นี่นะครับ เดี๋ยวกำหนดให้มันอยู่ตรงกลางเนาะนะครับ ผมกำหนดให้อยู่ตรงกลางละกันนะครับอืม เรียบร้อยนะครับ ได้ฟอร์มแล้ว ได้ฟอร์มแล้ว ต่อมานะครับ เมื่อหลักการของเราคือเมื่อกดคำนวณ กดคำนวณไปปั๊บนะครับ มันจะส่งค่า ข้อมูลที่รับไปนะครับ input ที่รับไปเนี่ย เพื่อไปสร้างเป็นตารางสูตรคูณนะครับ เพราะนั้นขั้นตอนต่อไปเป็นการสร้างตารางสูตรคูณนะ เพราะนั้นสร้างเป็นตารางก็ table ผมกำหนดขอบตารางแล้วกันนะครับ เพื่อให้เห็นชัดนะครับ แล้วก็กำหนด ceiling padding ด้วยนะครับ สักสามให้มันเป็น ให้มันเห็นตารางชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็กำหนดตารางให้อยู่ตรงกลางนะ center เอาละนะครับ ได้ตารางโดยภาพรวม เสร็จแล้วคราวนี้จะเรื่องผมจะเขียนโค้ดนะครับไอตัวคำนวณนะครับ เป็น php คราวนี้มีการส่งค่าเป็น post นะครับ ผมจะเช็คค่าว่างก่อนนะ set post number เพื่อเอาไปใส่ในตัวแปรนะครับ แล้วก็เช็คด้วยว่าเป็นค่าว่างหรือเปล่า ใส่ตัวแปร number นะครับ number is เท่ากับค่าว่างนะครับ ถ้า number มันไม่มีข้อมูลนะ ก็เซตให้มันเป็นค่าว่างซะนะครับ มันจะได้ มันจะได้เป็นค่าว่างเพื่อเอาไปเช็ค คราวนี้ผมจะเอาเนี่ยนะครับ ตัวแปร number เนี่ยไปเข้าเงื่อนไข if นะครับ เพื่อเช็คว่ามีการส่งค่ามาไม่ใช่ค่าว่างจริงๆนะนะครับ เพื่อจะได้เอาไปคำนวณถูก เสร็จแล้วผมก็ใช้คำสั่ง for นะครับ ในการวนลูปออกมาเป็นตารางสูตรคูณนะครับกำหนดค่า i เท่ากับ หนึ่ง เริ่มจาก หนึ่ง ก่อนนะครับ น้อยกว่าเท่ากับ สิบสอง นะครับกำหนดให้มันเป็น สิบสอง แถวนะครับ สิบสอง โรนั่นเอง i บวกบวก แล้วผมก็ echo อันดับแรกสร้างตารางภายในนะครับ tr แล้วก็ for loop นะครับ ผมกำหนดเอาเป็นตัว z ละกันนะครับ เท่ากับ หนึ่ง กำหนดตัวแปรเท่ากับ หนึ่ง แล้วก็ z น้อยกว่าหรือเท่ากับตัวแปรที่รับค่ามานะครับ ให้มันกำหนดคอลัมน์นะครับ มันจะขึ้นเป็นคอลัมน์ขึ้นมา z บวกบวก ตัวแปรพวกนี้เนี่ยจะใส่ตัวแปรไหนก็ได้นะครับ ตามใจคุณเลย จะมีความหมายไม่มีความหมายแล้วแต่เอาเอาเอาที่คุณเข้าใจว่าตัวแปรนี้รับค่าอะไร แต่ใส่ให้เป็นความหมายก็ดีนะครับ จะได้รู้นะ เพราะเวลาเขียนโค้ดเยอะๆไปอ่ะ มันจะงง อันนี้โค้ดมันแค่ไม่กี่บรรทัดเนี่ย มันไม่งงหรอกนะครับ แต่เวลาไปใช้จริงเนี่ย มันจะงงนะครับ ผมก็ใส่สูตรไปนะครับ i นะครับ คูณกับ z นะครับ ตัวแปร z แล้วก็ปิดด้วย td นะครับ มันจะออกมาเป็น row และ column แล้วจบสุดท้ายนะครับ ต้องปิดด้วย t tr tr <coughs> เว้นก่อน เว้น space จะได้ไม่งง ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันว่า error ไหมนะ Error ไหม มันเป็นการ นำเอา ตัวเนี้ยนะครับ นำเอาตัวแปร i นะครับ คูณกับตัวแปร z นะครับ ไปเรื่อยๆ ตามที่กำหนดนะครับ ตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับ มันจะจบที่เงื่อนไขนี้นะครับ i เนี่ย นะครับ row มันจะไม่เกินสิบสองมันจะไม่เกินสิบสองนะครับ มันจะอยู่แค่สิบสอง แค่นั้นเอง แล้วก็ตัวนี้ก็ตามที่ number กรอกค่านะครับ เราต้องการให้มีกี่แม่ แล้วก็กรอกค่าไป สูตรคูณกี่แม่ก็กรอกค่าไปนะครับ นะคือไม่เกิน ไม่เท่ากับสิบสอง สามารถกำหนดได้ทั้งสองอันผ่าน input ได้เลยนะครับ ถ้าจะเขียน input เพิ่มด้านบนนะครับ แต่ผมอันนี้ผมใช้คำว่ากำหนดแม่แล้วก็ให้ default ที่ว่าแต่ละแม่เนี่ยคูณไปสิบสองนะครับ คูณไปถึงสิบสองแค่นั้นเอง อ่าเอาละนะครับ ลองดูกันก่อน นี่นะครับ เอา default แล้วกันนะครับ ไม่มี จะได้ละตารางนี้นะครับ เอาลองใส่ค่าดู ผมลองใส่เป็นสิบแล้วกัน กดคำนวณนะครับ เห็นไหม หนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่ง สองคูณสองเท่ากับสี่ สามคูณสองเท่ากับหก สี่คูณสองเท่ากับแปด สิบคูณแปดเท่ากับแปดสิบ เห็นไหมเมื่อกี้สิบนะครับ ผมต้องการให้ถึงแม่สิบนะครับ คูณไป สมมุติต้องการถึงแม่ห้าสิบก็ได้นะ นี่ เลื่อนเลย ข้างๆเลย ถึงห้าสิบเนี่ย โอ้โห ได้เยอะเลย นะครับ เอาไป ใช้งานนะครับ ใช้งานได้จริง เนี่ย ถึงยี่สิบ แค่นี้เองนะครับ จะเห็นว่าไม่ยากเลย ต้องการจะกำหนด row นะครับ row ตัวเนี้ย ก็เพิ่ม input นะครับ มาอีกหนึ่งช่อง เพื่อเป็นตัวกำหนด จำนวนแถวจำนวน row ว่าเราต้องการจำนวนแม่แล้วนะครับ ต้องการ คูณไปถึงกิโลนะครับ เพราะสูตรคูณมันไปได้เรื่อยๆนะครับ ไม่มีวันจบอะมันวนไปเรื่อยๆนะครับ เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนมันเป็นการคูณนะครับ มันมันไปได้เรื่อยๆนะครับ ตัวเลขมัน เยอะนะ เพราะนั้นกำหนดสามารถกำหนดเองได้ แต่ default ประมาณนี้นะครับ เหมือนที่เรารับท่องแม่สูตรคูณเนี่ย เราก็ท่องประมาณนี้ คราวนี้เราก็สามารถเขียนโปรแกรมง่ายๆนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปท่องจำอะไรนะครับ เขียนเจนออกมาเลย ซึ่งพวกนี้เอาไปใช้ประโยชน์อย่างไรนะครับ ลองลองไปปรับประยุกต์ใช้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูโค้ด ให้ดูโค้ดเต็มๆนี่นะครับ โค้ดเต็มๆทั้งหมด ลองหัดเขียนที่บ้านดูนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจไปด้วยนะ ว่าแต่ละอย่างมันทำหน้าที่อย่างไร เดี๋ยวคลิปหน้าลองเป็นตัวอย่างของคำนวณเกรดละกันนะครับ คำนวณเกรด if else คลิปนี้แบบฝึกหัดนี้นะครับ ใครทำได้แล้วก็ยินดีด้วย แล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดอื่น ใครอยากเรียนเรื่อง for loop เพิ่มไปเรียนภาษา php เบื้องต้นนะครับ ใน episode for loop นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ